สวัสดีค่ะ ช่างซากินะร้านคอมมิวสิกนะคะ ซอยลาดกระบัง ห้าสิบสอง ค่ะ วันนี้ จะมาแกะเครื่องรุ่นนี้นะคะ Lenovo Z สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้ามีปัญปัญหาขาจอนะคะ อันนี้ก็จะขาจอแบบนี้ที่ร้านก็ซ่อมได้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแกะเครื่องนี้ก่อน จะให้ดูว่าลูกค้ามีปัญหาขาจอหักแบบนี้ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะเปิดด้านนี้ แต่ถ้าเปิดเยอะๆก็จะอ้าแบบนี้เลยค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ มันก็จะเป็นเยอะขึ้น แล้วก็บางทีอาจจะทำให้จอเราแตกได้นะคะ ถ้าเริ่มเป็นก็ควรที่จะต้องเอามาทำให้เร็วที่สุดเนาะ เพื่อที่จะได้ให้คอมอยู่กับเราไปนานๆ อ่ะ เรามาเริ่มแกะกันดีกว่า รุ่นนี้นะคะ ก็คือ ถอดก้อนแบตออกนะคะ เบื้องต้น อันต้นข้อแรกถอดก้อนแบตออกก่อนเลยค่ะ นี่ก้อนแบตนะคะ แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ก่อนนะคะ เขาจะมีฝาอยู่ตรงนี้ มีน็อตอยู่สองตัวค่ะ ขันก่อนเลย ก็คือน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้หนึ่งและสอง พอขันเสร็จนะคะ ให้เราสไลด์ลงไปค่ะ นี่สไลด์ สไลด์ที่เราขันนะคะ ก็คือสไลด์ลงไป ฝาตรงนี้ก็จะถูกเปิดออกมาแบบนี้ค่ะ ทำไมถึงต้องแกะแบบนี้ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีน็อตของคีย์บอร์ดนะคะ เพื่อเอาคีย์บอร์ดออกก่อนด้วยค่ะ น็อตคีย์บอร์ดก็จะมีอยู่สามตัวค่ะ ในเครื่องเนาะ ก็คือหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สอง อ่ะ แล้วก็สามค่ะ ขันสามตัวนี้ก่อนนะคะ พอขันน็อตสามตัวที่ล็อกคีย์บอร์ดเสร็จนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นล็อกตัว ซี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ดึง ซี ดี ออก ตรงนี้ค่ะ ดึงออกนะคะ พอดึงเสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เปิดฝาบานพับออกนะคะ เปิดเลย ค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่าของลูกค้าคนนี้เขามีปัญหาเรื่องขาจอหักเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาขาจอหักก็เปิดได้เลยค่ะ อ่า พอเวลาเปิดเสร็จให้ตั้งแบบนี้เลยค่ะ ตั้งตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ ที่บ้านทุกคนก็จะมีอันนี้อยู่แล้วนะคะ คลิปหนีบกระดาษเอามากางออก แล้วก็ดันไปที่ช่องของตัวคีย์บอร์ดนะคะ ดันเข้าไปเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรง อ่ะ มันก็จะดังแกรก พอดันเสร็จแล้ว อันนี้หน้าคีย์บอร์ด แล้วก็มือจับ อ่ะ เราก็จะสามารถถอดคีย์บอร์ดออกได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราก็ปลดสลัก สลักสายแพรออกนะ พอเราปลดสลักสายแพรเสร็จแล้ว ตรงนี้มันก็จะมีสายแพรของ Touchpad กับสายแพรสวิตช์นะคะ มีอยู่สองเส้น แล้วก็แกะออกเหมือนกัน อ่า พอแกะเรียบร้อยแล้วก็พับจอลงได้ค่ะ แล้วก็หันหลังกลับไปที่เดิม ทีนี้ก็ขันน็อตให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็ถอดฮาร์ดดิสก์ออกเนาะ ตัวนี้แล้วก็ อืม ถอดพัดลมออกด้วยนะคะ ก็คือด้านหลังเนี่ยเราก็ขันน็อตให้หมด ถอดฮาร์ดดิสก์ออก แล้วก็ถอดพัดลมเนาะ แล้วก็ถอด wireless ด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้ลืมบอกมี wireless ด้วย แล้วก็พวกด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกสายไฟพัดลม สายสายแพรจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายของตัวเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเครื่อง แล้วก็ถอดออกให้หมดนะคะ โอเคค่ะ พอเราขันน็อตครบหมดทุกตัวแล้วนะคะ ก็คือเอาพัดลมออก สายแพรจอออก แล้วก็สาย power ออกนะคะ ก็หันหน้ามาด้านนี้ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะคะ อ่ะ พอเปิดเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ ที่เคยสอนกันไว้เนาะ ก็จะใช้ปิ๊กหรือก็ได้หรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเป็นแบนๆอย่างนี้นะ แล้วก็มันจะมี จริงๆอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ประกบกันอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็จะใช้อันนี้ค่ะ ดันเข้าไป มันก็จะเปิดออกมาได้ ถ้าเราขันน็อตครบทุกตัวนะคะ มันจะไม่มีอะไรรั้งไว้ ทำให้เราเปิดง่ายขึ้นนะคะ โอเค เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เนี่ยค่ะ เปิดมาก็ อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ด ส่วนถ้าเราจะเอาออกมาทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ วิธีแกะก็จะประมาณนี้นะ ในบอร์ดก็จะมีสายลำโพงค่ะ ถ้าแบบจะรื้อบอร์ดออกไปเลยก็คือแค่ถอดสายแพรลำโพงออกจากตรงนี้นะคะ แล้วก็สายแพรตรงขั้ว ยู เอส บี ตรงนี้ค่ะ อืม มีน็อตอยู่สองตัวค่ะ ที่จะสามารถดึงบอร์ดออกได้ ก็คือ เขาจะมีลูกศรบอกนะคะ ก็จะมีตรงนี้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวข้างๆ ยู เอส บี นะคะ ส่วนถ้าที่เวลาลูกค้าถามว่าทำไมขาจอมันชอบหลวมๆอะไรเงี้ย มันจะหักก็คือมันหักแบบนี้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วพวกมันล็อกอยู่กับพลาสติกอะค่ะ อันเนี้ย แล้วก็พลาสติกมันจะชอบแตกอยู่ข้างในเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือลูกค้ามาด้วยปัญหานี้นะคะ เพื่อที่จะมาซ่อม โอเคค่ะ วันนี้ก็แกะเครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ก็ดูๆแล้วรุ่นนี้ก็แกะไม่ยากนะคะ เผื่อใครอยากจะเอาไปทำความสะอาด หรืออยากจะลองแกะดูว่าในเครื่องมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ใช้วิธีตามนี้ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็จะพยายามมาทำคลิปเรื่อยๆค่ะ เพื่อลงไว้ให้ดูเนาะว่าแต่ละรุ่นแกะกันยังไงบ้างค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ